สวัสดีนักศึกษาทุกคน สำหรับคลิปนี้เป็นขั้นตอนของการสร้าง Article และเมนูลิงก์ของเว็บไซต์ Joomla นะคะ เรามาเริ่มสร้าง Article กันก่อนเลยค่ะ ให้นักศึกษาคลิกที่ Article Manager นะคะ คลิกหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นนักศึกษาก็จะเข้าสู่หน้าต่างของ Article Manager ค่ะ ซึ่งในหน้าต่าง Article จะเป็นในส่วนของการสร้างหน้าเนื้อหาต่างๆ ของเว็บไซต์ Joomla ค่ะ วิธีสร้างหน้าเนื้อหานะคะ ให้นักศึกษาคลิกที่ New ค่ะ จากนั้นให้นักศึกษาใส่หัวเรื่องนะคะ หรือว่า Title หมายความว่านักศึกษาจะตั้งเนื้อหาหน้านี้ชื่อเรื่องว่าอะไรนะคะ ในที่นี้ยกตัวอย่างหน้าเนื้อหาสาระน่ารู้นะคะ จากนั้นนักศึกษาเลื่อนลงมา ในกรอบนี้นะคะ สามารถเพิ่มรูปภาพและเนื้อหาลงไปได้เลยค่ะ ในที่นี้จะยกตัวอย่างเนื้อหาและบทความจากเว็บไซต์นี้นะคะ ทำการบันทึกรูปภาพค่ะ หลังจากที่นักศึกษาได้รูปภาพมาเรียบร้อยแล้ว ก็กลับมาที่หน้าเนื้อหาของเรานะคะ เมื่อนักศึกษาเตรียมข้อมูลที่จะนำมาสร้างเนื้อหาเรียบร้อยแล้ว ถ้าข้อมูลของนักศึกษามีการนำรูปภาพเข้ามาใช้ด้วยนะคะ ให้นักศึกษาคลิกที่ปุ่ม Image ค่ะ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Choose File ค่ะ จากนั้นให้นักศึกษาทำการเลือกภาพได้เลยค่ะ ในที่นี้เลือกภาพนี้นะคะ หลังจากที่นักศึกษาเลือกภาพเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่ปุ่ม Open ค่ะ จากนั้นชื่อภาพก็จะแสดงตรงนี้นะคะ ให้นักศึกษาคลิกที่ปุ่ม Start Upload ค่ะ รูปภาพก็จะเข้ามาอยู่ในส่วนของเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้นักศึกษาคลิกที่รูปภาพนะคะ เมื่อคลิกที่รูปภาพเสร็จแล้วนะคะ ให้คลิกที่ปุ่ม Insert ค่ะ รูปภาพก็จะเข้ามาอยู่ในส่วนของเนื้อหาของนักศึกษาเรียบร้อยค่ะ จะเห็นได้ว่ารูปภาพมีขนาดใหญ่มากนะคะ ให้นักศึกษาทำการปรับขนาดของรูปภาพให้พอดีกับหน้าต่างของเว็บไซต์นักศึกษาได้เลยค่ะ ให้นักศึกษาคลิกที่รูปภาพ จากนั้นจะมีจุดที่ให้นักศึกษาสามารถปรับแก้ขนาดได้ค่ะ เมื่อนักศึกษานำเมาส์มาชี้ตรงมุมของรูปภาพ สัญลักษณ์ของเมาส์จะเปลี่ยนเป็นหัวลูกศร2ทิศทางนะคะ นักศึกษาสามารถคลิกค้างแล้วก็ลากปรับขนาดได้ตามต้องการได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ตรงมุมนี้นะคะ นักศึกษาสามารถเลื่อนปรับขนาดจากมุมไหนก็ได้นะคะ จากนั้นนักศึกษาสามารถเลือกจัดการกับรูปภาพได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจัดกึ่งกลาง ชิดขวา ชิดซ้ายนะคะ ถ้านักศึกษาต้องการขยายพื้นที่ในการดูในส่วนของการจัดการเนื้อหา สามารถคลิกได้ตรงมุมนี้นะคะ ให้นักศึกษานำเมาส์มาคลิกค้างตรงมุมนะคะ แล้วก็เลื่อนปรับขนาดได้ตามต้องการเลยค่ะ จากนั้นนักศึกษาสามารถนำเนื้อหามาวางเพิ่มเติมได้นะคะ นักศึกษาสามารถคัดลอกเนื้อหามาวางได้เลยนะคะ สามารถปรับแต่งข้อความได้นะคะ หลังจากที่นักศึกษาได้ทำการจัดการกับเนื้อหาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักศึกษาคลิกที่ปุ่ม Save and Close ค่ะ นักศึกษาก็จะได้เนื้อหาขึ้นมาหนึ่งหน้าตามที่นักศึกษาได้ทำการสร้างไว้ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการสร้างเมนู เพื่อให้เมนูลิงก์มาที่หน้าสาระน่ารู้ค่ะ ให้นักศึกษาคลิกที่เมนูค่ะ จากนั้นเลือกที่ Main Menu ค่ะ จากนั้นนักศึกษาก็จะเข้าสู่หน้าต่างของ Menu Manager ค่ะ ซึ่งในหน้าต่างของเมนู ตอนนี้นักศึกษามีเมนูลิงก์อยู่เมนูเดียวนะคะ นั่นก็คือเมนู Home ค่ะ ถ้านักศึกษากลับมาที่หน้าเว็บไซต์ของนักศึกษา นักศึกษาจะเห็นเมนูอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้นักศึกษามีเมนูเดียวคือเมนู Home เราจะทำการเพิ่มเมนูขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งเมนู เพื่อให้ทำการลิงก์ไปที่สาระน่ารู้นะคะ ให้นักศึกษาคลิกที่ New ค่ะ จากนั้นให้นักศึกษาเลือกที่เมนู Item Type ค่ะ โดยคลิกที่ปุ่ม Select ค่ะ ในหน้าต่างนี้ให้นักศึกษาทำการเลือกรูปแบบของเมนูที่ต้องการลิงก์นะคะ ว่าต้องการให้เมนูลิงก์เป็นรูปแบบไหนนะคะ ในที่นี้จะเลือกเป็น Single Article นะคะ คือตัวนี้นะคะ จากนั้นในส่วนของเมนู Title ให้นักศึกษาทำการตั้งชื่อเมนูได้เลยค่ะ ในที่นี้ตั้งชื่อเมนูว่าสาระน่ารู้นะคะ จากนั้นในฝั่งขวามือ Select Article ให้นักศึกษาทำการเลือก Article ที่ได้สร้างไว้นะคะ เพื่อให้เมนูนี้ทำการลิงก์ไปค่ะ โดยให้นักศึกษาคลิกที่ปุ่ม Select หรือ Change นะคะ ให้นักศึกษาทำการเลือก Article ที่ต้องการได้เลยค่ะ ในที่นี้เลือก Article สาระน่ารู้นะคะ หลังจากที่นักศึกษาได้ทำการกำหนดเมนู Item Type เมนู Title และ Select Article เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปให้นักศึกษาทำการเปิดใช้งานเมนูนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ Default Page ยังอยู่ที่ No นะคะ ให้นักศึกษามาติ๊กเลือกตรง Yes นะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นให้นักศึกษาคลิกที่ปุ่ม Save and Close ค่ะ ตรงนี้นะคะ นักศึกษาจะเห็นว่าตอนนี้เมนูของนักศึกษามีอยู่ 2 เมนูแล้วนะคะ ซึ่งเมนูแรกคือเมนู Home นะคะ เมนูที่ 2 คือสาระน่ารู้ ที่เราได้ทำการสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ จากนั้นให้นักศึกษาไปทำการวิวดูหน้าเว็บไซต์นะคะ โดยคลิกที่ปุ่ม View Site ได้เลยค่ะ นักศึกษาก็จะเห็นว่าตอนนี้มีเมนูอยู่ 2 เมนูแล้วนะคะ เมนู Home และก็เมนูสาระน่ารู้ นักศึกษาก็จะเห็นหน้าเนื้อหาที่นักศึกษาได้ทำการสร้างไว้ค่ะ แบบนี้นะคะสำหรับขั้นตอนของการสร้าง Article และเมนูลิงก์ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ